สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 1 ทุกคนครับมารู้จักกฎปาสคาลใน ในคลิปนี้นะครับกฎปาสคาลเนี่ยท่านกล่าวไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนสรุปประโยคให้นะเอาดูความหมายก่อนก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่า <coughs> ในขั้นปรากฏการณ์เนี่ยสมมติอาจารย์มีภาชนะปิดอันนึง ปิดเลยนะปิดสนิท อาจจะเป็นลูกสูบอาจารย์แหย่ลูกสูบลงไปอันนี้เคลื่อนได้ก็แล้วกันปิดสนิทเลยไอ้ตรงนี้ปิดแล้วบรรจุของเหลวครับบรรจุของเหลวไว้เต็มระบบปิดเลย นะครับ ปิดระบบปิดระบบปิดอันเนี้ยก้านลูกสูบนะครับ ท่านบอกว่าถ้าให้ความดัน ถ้าให้ความดัน กับของของไหลอาจจะเป็นของเหลวหรือแก๊สนะครับ ท่านเขียนถ้า ให้ความดัน กับของไหล ในระบบปิด ในภาชนะปิดในในในภาชนะปิดคือในระบบปิดก็แล้วแต่ในนี้นะครับ คราวนี้ ความดันนั้นจะกระจายไปทุกๆส่วน ทั่วของเหลวเลยนะครับ ความดัน จะ ส่งผ่านเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปยังทุกส่วน ของของไหล ด้วยขนาดเท่ากัน นี่คือกฎของปาสคาลครับ นั่นหมายความว่าถ้าให้ความดัน P ตรงนี้นะครับก็คือกดแรง F ลงมาใช่ไหมครับอันนี้มีพื้นที่หน้าตัด A สมมุตินะครับ F ต่อ A ก็คือ P ใช่ไหม P ตรงนี้ดันลงมา P อันนี้ก็ P P P ก็กระจายไปทั่วทุกอันเลยครับกระจายไปทุกอันเลยอันนี้คือกฎปาสคาล โอเค อันนี้นิสิตจะเข้าใจมากขึ้นถ้านึกถึงตัวอย่างการนำมาใช้นะครับ คลาสสิกที่สุดก็คือเครื่องกลไฮดรอลิกนิสิตสมมตินะครับ อาจารย์วางท่อเล็กๆปลายข้างนี้พื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง สมมตินะครับ แล้วก็ทำฝาปิดเป็นลูกสูบปิดนี่ก้านลูกสูบเอาละบรรจุของเหลวข้างใน แล้วก็ฝั่งนี้ทำมาเป็น นี่ต่อของเหลวต่อกัน แต่ว่าฝั่งขวานี่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะเป็น เอ สอง นะครับอันนี้ก็ปิดเหมือนกันเป็นก้านลูกสูบปิดเหมือนกันนะครับ เอ สอง จากนั้นก็บรรจุของเหลวลงไป นิสิตบางคนรู้แล้วว่านี่มันเครื่องกลไฮดรอลิกอ่าใช่แล้ว พวกเราขับมอเตอร์ไซค์พวกเรา ระบบดิสเบรกใช่ไหมมันจะมีของเหลวอยู่ข้างในสายนะเวลาเรากำเบรกหน้าเบรกหลังที่เป็นดิสเบรกนี่แหละ ฝั่งนี้กำปุ๊บมันก็จะไหลไปหลักการเป็นแบบนั้นครับดูครับตอนนี้ ฝั่ง เอ หนึ่ง เนี่ยอาจารย์กดแรงลงไปสัก เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ปุ๊บแสดงว่าเกิด พี หนึ่ง ขึ้นใช่ไหม พี หนึ่ง ก็คือ เอฟ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง นะครับ จากกฎของปาสคาลเนี่ยทุกจุดมันต้องมีความดันเท่ากันหมดเลยถ้าเราออกแรง ทุกจุดต้องมีความดันเท่ากันหมดใช่ไหม จุดนี้ก็เช่นกันครับมันก็จะ ดัน พี สอง ก็เท่ากับ พี หนึ่ง นั่นแหละแต่คราวนี้ในมุมมองของ พี สอง เป็นไงครับแรง พี สอง พี สอง ก็ต้องเท่ากับ F ที่ กระทำ กับ พื้นผิวนี้ใช่ไหม พี สอง ก็ต้องเป็น เอฟ สอง ส่วน เอ สอง ใช่ไหม เพราะกฎปาสคาลบอกว่า พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เพราะว่าทุกๆจุดเท่ากัน เพราะเราก็จะได้ ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมาก เอฟ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง ส่วน เอ สอง นิสิตดูนะครับ โอ้ย เนี่ย เอฟ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง ส่วน เอ สอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น สังเกตดู ถ้าเราต้องการจะยกอะไรหนักๆสมมติสมมติสมมตินะครับ นิสิตอาจารย์จะย้ายข้าง ฝั่งนี้ไปจากสมการนี้นะสังเกตนะครับ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง คูณ เอฟ สอง สังเกตเทอมนี้ครับสมมุติว่า สมมติว่า <coughs> พื้นที่เล็กๆเนี่ยเอาสัก สิบ หนึ่งร้อยตาราง เอาสักสิบตาราง สิบได้ สมมติสมมติสมมตินะครับ ตัวอย่างตัวอย่าง พื้นที่นี้เอารัศมีสักประมาณเอาสักสิบตารางเมตรสิบตารางเซนติเมตรก็แล้วกันนะครับ พื้นที่นี้ A ใหญ่นี้เอาสัก หนึ่งตาราง หนึ่งตาราง สักพันตารางเซนติเมตร ใหญ่กว่ามาก นะครับ ใหญ่กว่าเยอะ เอาสักร้อยก็พอนะเดี๋ยวพวกเราจะเห็นตัวเลข หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตาราง คราวนี้อาจารย์ดันแรงลงไปด้วยแรงสักร้อยนิวตัน สมมตินะ เอฟ หนึ่ง ร้อยนิวตันนะดูซิ เอฟ สอง เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าอาจารย์ดัน เอฟ หนึ่ง ร้อยนิวตันพื้นที่นี้เป็น พื้นที่ร้อยอันนี้ เอ สอง เนี่ยเป็นร้อย เอฟ สอง นี่ก็จะเท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อันนี้ทันนะแทนค่ากลับข้างเฉยๆ ในกรณีแบบนี้อาจารย์ก็แทนค่าเข้าไปดูสิ เอ สอง คือหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร เอ หนึ่ง คือสิบ ตารางเซนติเมตร คูณกับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง คือร้อยนิวตันอาจารย์เติมเมื่อกี้เห็นไหมครับอันนี้คือกำหนดขึ้นมากำหนดขึ้นมาร้อยนิวตัน ร้อยนิวตันก็แค่สิบกิโลเองใช่ไหม อันนี้ หารกันออกมาปึ้ง อันนี้เหลือสิบ สิบเซนติเมตรตัดกันนะสิบคูณเนี้ย นิสิตดูครับ เห็นไหมครับ แรงอาจารย์ออกแรงแค่ ร้อยนิวตันแต่ปรากฏว่าอาจารย์ได้แรงกลับมา เอฟ สอง พันนิวตัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากน่าสนใจมากในการนำมาใช้อาจารย์พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าเมื่อกี้ออกแรงแค่ร้อยนิวตันปรากฏว่า อันเนี้ยออกแค่ร้อยนิวตัน ปรากฏว่ามีแรงดันเนี่ย F ตัวเนี้ยตั้ง หนึ่งพัน นิวตัน เห็นไหมนี่คือเครื่องยนต์กลไกที่ได้จากกลกล เครื่องกลที่ได้จาก กฎของปาสคาลนะครับ ขอขอจบเท่านี้นะครับเสร็จสวัสดีครับ